เกลือไหมเกลือมีแคลเซียมนะครับแมกนีเซียมนะครับมีคลอไรด์ก็คือเกลือเพราะฉะนั้นถ้าตัวหลังเนี่ยเวลาผลิตปุ๋ยเนี่ยตัวนี้คือตัวกลางตัวนี้คือตัวหน้านะครับพูดง่ายๆว่า46 18 60ถ้าจัดอยู่ในหมวดของมันก็คือไนโตรเจนฟอสฟอรัส18 46นะครับ46อันนี้ก็คือฟอสฟอรัสและโพแทส ให้เห็นผมเขียนให้เห็นภาพว่านี่คือตัว N P และก็ K ถ้าผมมาอยู่ในสูตรนี้จะคำนวณออกมาว่าใน100กิโลจะเอามาเป็นสูตร15ตัวกลางเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ตกอยู่ที่ N P
เอ
K โดยตัว N มาจากไหนมาจากตัวนี้ตัว P มาจากไหนมาจากตัวนี้ตัว K มาจากไหนมาจากตัวนี้เวลาเราซื้อไปใช้ตัวนี้ตกค้าง ถ้าเราซื้อมา100กิโลใส่ลงไปตกค้างเท่าไหร่ครับทราบไหม ตกค้างอยู่ประมาณ 60% 50-60%
ตัว ตัวกลางตัวหน้ามันตกชัดเจน
นี่คือตัวที่ตกค้าง
ตัวหน้าเขามันจะ
และในสูตร15 15 ถามว่าวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ
ตัวกลางตัว กลางตัวกลางก็จบ
มาตีโจทย์ให้ดูอีกทีหนึ่ง
ตัวกลางตัวหน้าก็จบ
นะครับ 15 15 เราไม่ได้เคมีทั้งหมดนะมันยังมีฟิลเลอร์อีก
ก็เหลือเป็นส่วนประกอบ กับ
มันมีปุ๋ยอยู่จริงๆประมาณผมบอกประมาณว่าถ้า100กิโลเนี่ย นะครับ15บวก15บวก15เท่ากับเท่าไหร่ฮะ
45
45จาก100มีปุ๋ยเคมีอยู่เท่ากับ45กิโลกรัมใน100และที่เหลือ55คืออะไรครับ นี่คือฟิลเลอร์
ฟิลเลอร์
แต่ถ้ามัน50กิโล ถ้ามัน50กิโลเป็นฟิลเลอร์เสียเท่าไหร่ไปคิดเอาเอง นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้ามัน45กิโลนะครับก็ไปคิดเอาเองว่ามันจะเหลือฟิลเลอร์เท่าไหร่ไปเปรียบเทียบเอาเองไปบัตรยางถ้าคุยเรื่องนี้เดี๋ยวยาวเพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกท่านได้เข้าใจในเรื่องของการใช้ปุ๋ยในปาล์มนะครับลบก่อนครับพี่อันนี้เท้าความกลับไปเรื่องของปุ๋ยนิดหนึ่งแต่ยังไม่ตีโจทย์ไม่แยกประเด็นนะครับว่า15 15เปรียบเทียบปุ๋ยอย่างไรนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ปาล์มนะครับ ต้องการ N นะครับ4กิโลกรัม P 3กิโลกรัม K นะครับ6ถึง9ไม่เกิน12แค่นี้ ใน1ปีแล้ววิธีการใส่ง่ายๆครับ ขีดเส้น ถ้าวันนี้ปาล์มไม่สมบูรณ์นะครับปาล์มไม่สมบูรณ์ไม่มีลูกไม่มีทลายนะครับ ปัจจัยหนึ่งก็คือให้ไปดูเรื่องดิน นะครับให้ไปดูเรื่องดิน2ดูเรื่องต้น นะครับ แล้วก็ทลาย ถ้าต้นไม่สมบูรณ์ทลายไม่มีแน่นอนดินไม่ดีไม่มีต้นแน่นอน เชื่อผมไหม ถ้าดินไม่ดีนะครับดินไม่ดีต้นก็ไม่ดีถ้าต้นไม่ดีทลายก็ไม่ดี นะครับอันนี้คือปัจจัยที่ให้ท่านทุกท่านไปดูนะครับ เมื่อเรารู้เรื่องดินถ้าดินไม่ดีดินไม่ดีคือดินไหนครับดินที่มีค่าของดินเนี่ยเป็นดินที่ไม่มีธาตุอาหารไม่เพียงพอไม่มี N ไม่มี T ไม่มี P ไม่มี K และก็ไม่มีอินทรีย์วัตถุ นะครับอินทรีย์วัตถุ นะครับ 20% ตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูอินทรีย์วัตถุอ๋อไม่มีในกระสอบนะครับอยู่ในโบชัวกระสอบสีเขียวๆอันนี้ขอหน่อยมีไหม
ยูโรไม่มี
มีไหมครับ
ยูโรไม่มี
ไม่มีเนาะ มีไหมครับยูโร ตัวนี้ครับพี่ช่วยหน่อย
อะไรนะ
นี่ ตัวนี้คืออินทรีย์วัตถุ วันนี้ในปุ๋ยเคมีเนี่ยอินทรีย์วัตถุรู้ไหมครับเขาเติมอะไรเข้าไปเขาเติมหินดินทรายนะครับ หินดินทรายแล้วก็ดินขาวนะครับสีนะครับหินฝุ่น อันนี้คือเครื่องที่เขาเติมไว้ ในปุ๋ยเคมีนะครับนี่ครับยกขึ้นนิดนึงพี่ นี่ครับเห็นไหมครับว่า ปุ๋ยเคมีนะครับ ตัวไหนฮะ46 46นะครับ46เนี่ยนะครับ น้ำหนักปุ๋ยทั้งหมด23นะครับ มีน้ำหนักฟิลเลอร์ด้วยยกตัวอย่างอย่างเช่น ตัวไหนเอาสูตร15นี่เห็นไหม สูตร15เนี่ย รวมกันแล้วได้45น้ำหนักรวมนะครับน้ำหนักปุ๋ย 22.50 เห็นไหม50กิโลมีปุ๋ยอยู่แค่22งงไหมครับ แล้ว27คือตัวเติมเต็ม เดี๋ยวผมแยกให้ดูนะครับ22.5เดี๋ยวท่านงง 22.5 ในสูตร15นิดหนึ่งกลับพากลับมานิดหนึ่ง22เอา3หาร22หน่อยครับ เอา3หาร22หน่อย เท่าไหร่ฮะ
7.5 7.5
นี่ฮะ
7.5
สหกรณ์เคยทราบไหมครับว่าปุ๋ยเคมีสูตร15แท้ๆจริงมันคือสูตร 7.5 7.5 และก็ 7.5 เคยทราบไหมครับ แต่เราไม่เคยบอกเกษตรกรให้หลงประเด็นที่เลขที่15ไว้ เพราะคิดว่าเคมีมีสูตร15แท้จริงมันคือ 7.5 7.5 และก็ 7.5 และถามว่า IAT ผิดด้วยหรือที่ทำ12 30 22 03 มาสูงกว่าด้วยซ้ำ แต่ตัวฟิลเลอร์มาชนะที่ตัวฟิลเลอร์ สูงกว่าด้วยซ้ำถามว่าวันนี้ทำไมใส่ 12 30 ไปแล้วยางออกดีกว่า 15 78 ยางออกดีกว่า 20 28 20 เพราะเวลามันถอดรูทออกมาแล้วเนี่ยเวลามันตีโจทย์เวลามันไปแปลแล้วเนี่ยมันคือเท่านี้ แต่เราไม่จำเป็นต้องไปบอกละเอียดมากว่ารถต้องฝ่าฟันกันในท้องตลาดว่า เราต้องนะเพราะอันนี้ไม่ใช่ให้รู้ว่าวันนี้เมื่อตีโจทย์ออกมาแล้วมันเท่านี้เรารู้แล้วว่าอ๋อ ไอทีก็ทำประโยชน์เยอะอ่ะทีนี้มาดูตรงนี้ฮะ มาดูตรงที่ อันนี้ตั้งเลยพี่ตั้งเลยไม่เป็นไร นี่อันนี้ขึ้นมาครับ ทีนี้มาดูตรงนี้นะครับวันนี้ที่ผมบอกว่า ปุ๋ย อินทรีย์เคมี ซิลิคอนนาโนนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีซิลิคอนนาโนมันคืออะไรก็เพราะว่าเราใส่ตรงนี้ครับหนึ่ง เราขอพี่กาญจนานิดหนึ่งเอาตัวม้า เอาตัว หยวน นะครับ ตัวม้าตัวหยวนนะครับ ตัวม้าตัวหยวนและนี่ครับ ให้พี่กาญจนาถือดีกว่านะครับ พี่กมลทำอะไรครับ อ๋อครับครับ ในปุ๋ยเคมีของเราเนี่ย ตัวนี้แคลเซียมแมกนีเซียม ตัวนี้คือตัวซิลิก้า ตัวแคลเซียมแมกนีเซียมช่วยให้ดินเนี่ยโครงสร้างดินเนี่ยสามารถที่จะ ดูดซับจากปุ๋ยได้ดีลดความเป็นกรดของดินให้กลับมาเป็นกลางโดยมี pH ที่อยู่ 5.5 ถึง 6.5 ตัวมาร์คคือตัวแคลตัวมาร์คคือตัวซิลิก้าทำให้เส้นใยไฟเบอร์พืชแข็งแรงตัวอินทรีย์วัตถุก็คือทำให้โครงสร้างดินนะครับ มีชีวิตชีวาทำให้ระบบรากสามารถชอนไชได้ดีและทำให้สิ่งมีชีวิตที่มีประโยชน์อย่างเช่นจุลินทรีย์และไส้เดือนกลับมาและมีไนโตรเจนที่ได้จากพืชทั้ง3ตัวนี้รวมถึงจุลินทรีย์10สายพันธุ์นะครับ วันนี้มีไหมไม่มีเอามาสมมุติก่อนตาก้าหยิบมาก่อนพี่ตัวนี้นะครับเป็นตัวผมสมมุติมันจะมีตัวตาก้าอยู่ตัวหนึ่งก็คือตัวตาก้าเนี่ยเป็นจุลินทรีย์10สายพันธุ์นะครับไม่เป็นไรพี่ไม่มี10สายพันธุ์นะครับ ทั้งหมดนี้แหละครับ ที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับมันอยู่ในกระสอบนี้ทั้งหมดกระสอบเดียว โดยเติมเคมีลงไปด้วยโดยใช้คำว่าปุ๋ยอินทรีย์เคมีซิลิคอนนาโนถามว่าทำไมเพราะว่าปุ๋ยเคมีเนี่ยนะครับถูกเคลือบด้วยตัวแร่ซิลิก้าถูกเติมเต็มด้วย ตัวหยวนนะครับและอินทรีย์วัตถุที่เป็นประโยชน์และก็บวกด้วยตัวจุลินทรีย์10สายพันธุ์ที่เขาเคลือบไว้ในเม็ดเพราะฉะนั้นท่านใส่ไป1เม็ดใส่ไป1กระสอบในแปลงของท่านเนี่ยท่านสามารถทำให้ดินเนี่ยร่วนซุยผลผลิตได้นะครับไส้เดือนไม่เสียดิน ไม่แน่นนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราชนะเคมีในระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกท่านได้เข้าใจในเรื่องของตัวเติมเต็มก็คือตัวของแค่นี้ก่อนพี่อันนั้นเอาอันนี้อันเดียวก่อน ดังนั้นนะครับในส่วนของปุ๋ยนะครับ ที่เราเติมเข้าไปในส่วนของตัวยูโรก็คือจะมีเรื่องของกากงา กากสับปะรด ซิลิก้าเนี่ย แล้วก็กากตะกอนโรงงานเบียร์นะครับก็คือในกลุ่มของจุลินทรีย์และก็ไนโตรเจนโดโลไมต์ก็คือในส่วนของตัวที่ปรับโครงสร้างดินนะครับให้แคลเซียมและแมกนีเซียมกากถั่วเหลืองนะครับเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของไนโตรเจนและในเรื่องของการปรับปรุงโครงสร้างดินนะครับทั้งหมดเนี่ยเป็นฟิลเลอร์เติมเต็มนะครับให้กับปุ๋ยเคมีในส่วนของปุ๋ยตัวอินทรีย์เป็นตัวที่ญี่ปุ่นเอาเข้าประเทศเขานะครับคือตัวนี้ญี่ปุ่นเอากลับไป ญี่ปุ่นเอาอินทรีย์ตัวนี้กลับไปนะครับไม่ใช่เอาดินนะครับเอาตัวนี้กลับไปเพราะฉะนั้นนะครับอยากจะบอกทุกคนว่าเราชนะที่ตัวเติมเต็มถ้ารากสามารถเดินได้ชอนชัยได้มีธาตุอาหารเพียงพอนะครับรากใบเกิดขึ้นตลอดนี่คือสิ่งที่เราในประเทศไทยไม่ค่อยทำกัน นะครับเน้นแต่เคมีแต่ไม่ค่อยใส่ตัวอินทรีย์วัตถุก็คือค่า OM 20% โอเคครับนั้นทั้งหมดเก็บก่อนครับ ทีนี้ นะครับ ขอกระดาษเช็ดชู่หน่อยพี่นิดหนึ่ง โอเคครับ วันนี้ผมกำลังจะบอกว่าอย่างนี้ครับว่าปาล์มน้ำมันนะครับ ถ้าเราไม่เคยใส่ NPK ให้เพียงพอเท่าไหร่ครับทราบไหมครับเมื่อกี้ N เท่าไหร่ จำได้ไหม N เท่าไหร่ครับ N เท่าไหร่ครับตัว N ตัวไนโตรเจนเราใส่เท่าไหร่ครับ4กิโลตัว P ครับ3ตัวโปรเตส6ถึง9ไม่เกิน12แล้วตัวที่สำคัญก็คือตัวแคลเซียมตัวแมกนะครับ แล้วก็ตัวโบรอน นะครับ NPK ด้วยนะครับ ถามว่า ถ้าผมจะบอกว่า อันเนี้ยอยู่ประมาณ4ตัน ต่อไร่ต่อปีถ้าใส่ 4-5 ตันแต่อีกตัวหนึ่งถ้าท่านอยากจะได้ 7-8 ตันรู้ไหมใส่อะไรเพิ่มลงไป ตัวนี้ครับ จุลินทรีย์ ครับบวกตัวไหนครับ จุลินทรีย์บวกตัวไหน ทราบไหมครับ วันนี้เราต้องการ 4-5 ตันครับเราใส่แค่นี้ก็ได้ แต่ถ้าเราใส่จุลินทรีย์บวก OM 20% ผมเชื่อว่านี่คือจุดที่มาของ 7-8 ตัน แน่นอน นะครับ 7-8 ตัน นะครับ 7-8 ตันแน่นอน เพราะอะไรครับผมให้รู้ไหมครับว่า ในกระบวนการทั้งหมดเนี่ย ผมให้อะไรสำคัญที่สุด ผมให้อะไรสำคัญที่สุด ทราบไหมครับ ในเรื่องของการสร้างผลผลิตและควบคุมระบบนิเวศวิทยา ผมให้ตัวนี้ครับสำคัญที่สุด
จุลินทรีย์
ถ้าสวนปาล์มใคร นะครับไม่เคยใส่จุลินทรีย์เข้าไปในพื้นที่บริเวณที่เราใส่ปุ๋ยหรือกองทางอย่าหวังว่าจะได้ปาล์มน้ำมัน 7-8 ตันต่อไร่ต่อปีเพราะจุลินทรีย์เป็นตัวปลดปล่อยฟอสฟอรัส เป็นตัวปลดปล่อยโพแทสเซียมเพราะจุลินทรีย์และแบคทีเรียนะครับ จะมีตัวเขาเรียกว่าอะไรครับ จุลินทรีย์และแบคทีเรียมีอะไรฮะ มีกรดไขมันเป็นตัว ละลาย เป็นตัวย่อย ให้ตัว P และตัว K ที่ตกค้างกลับขึ้นมาใช้ใหม่ เคยทราบข้อมูลตรงนี้ไหมครับ ถามว่าวันนี้ทำไมในสวนปาล์มเราเนี่ยผลผลิตตกต่ำลงเรื่อยๆทั้งๆที่เราใส่ปุ๋ยก็เพราะว่าเราไปทำลายตัวนี้ด้วยอะไรฮะ ยาฆ่าหญ้า นี่เราไปทำลายตัวนี้นะครับด้วยยาฆ่าหญ้าแล้วทุกๆปีเนี่ยเราก็ใส่ปุ๋ยเคมีลงไปเป็น2แรงบวกดินแข็ง แน่น นะครับ จุลินทรีย์หายเพิ่มเข้าไปอีกนะครับไส้เดือนศูนย์นะครับ เลยทำให้ ระบบนิเวศใต้ต้นปาล์มหรือแปลงปาล์มเนี่ยสูญหายสูญเสียไปหมดเพราะฉะนั้นไม่แปลกครับที่ผลผลิตตกต่ำเหลือ2ตัน3ตัน 1.5 ตันต่อไร่ต่อปี วันนี้ลองกลับไปใหม่ครับ ไปเติมตัวแคลเซียมไปเติมแมกนีเซียมนะครับให้เขาแล้วเติมเท่าไหร่ มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปดูในแปลง ว่าแบบไหนถึงจะต้องเติมโบรอนแบบไหนถึงต้องเติมแมกนีเซียมแคลเซียมแบบไหนถึงจะต้องเติมจุลินทรีย์แบบไหนที่ต้องการเติม ในเรื่องของ OM นะครับส่วน NPK นะครับ NPK อันนี้เราเติมอยู่แล้วนะครับ ถามว่าวันนี้คุณให้ NPK นะครับ บวกกับแคลเซียมแมกนีเซียมและจุลินทรีย์เนี่ย ผมบอกได้เลยว่า ถ้าปาล์มมันออก 5 6 7 ตัน 8 ตันต่อไร่ต่อปีเนี่ยมันเกินคุ้มนะครับมันเกินคุ้มถามว่าอันเนี้ย1กระป๋องเนี่ยใช้1กระป๋องเนี่ยอย่าไปคิดว่าโอ้เติมหลายอย่างจังอย่าคิดแบบนั้นเพราะนี่คือการซื้อครั้งเดียวและใช้ได้ทั้งแปลง นะครับจุลินทรีย์กระป๋องเดียวเนี่ยใช้ได้ทั้งแปลงนะครับเติมปีหนึ่ง2 ครั้ง1ขวดเนี่ยน้ำ 3,000 ลิตร1กระป๋องเนี่ยน้ำ 1,000 ลิตรนะครับ 1,000 ลิตรถามว่าคุณฉีดหมดไหมในแปลงบางแปลงนี่ไม่หมดด้วยซ้ำนะครับฉีดลงไปบริเวณไหนบริเวณที่เราใส่ปุ๋ยนะครับถ้าต้นปาล์มอย่างนี้นี่บริเวณนี้ฉีดจุลินทรีย์และที่กองถ่าย นะครับให้ฉีดบริเวณที่เราใส่ปุ๋ยและบริเวณที่กองถ่าย นะครับเพราะว่าจุลินทรีย์ที่มีอยู่แบคทีเรียที่มีอยู่ไปปลดปล่อยนะครับกรดไขมันนะครับที่ตกค้างให้กลับมาใช้ใหม่ก็คือโดยเฉพาะตัวโพแทสและตัว แคลเซียมนะครับตัวโพแทสเซียมและตัวฟอสฟอรัสนะครับอันนี้คืออยากจะบอกให้เราที่มาที่ไปอย่างนี้ทีนี้สิ่งที่เรากำลังกังวลอยู่ก็คือแล้วมันจะใส่ตอนไหน จำไว้อย่างนะครับว่าลบครับท่านสสครับ ให้เทคนิคอย่างนี้ครับว่า ถ้าวันนี้เราจะใส่ปุ๋ยปาล์มนะครับ มันมีข้อจำกัดอยู่นิดเดียวหลายท่านไม่เคยทราบ วันนี้ถ้าต้นปาล์มไม่มีลูกไม่มีทลาย ไม่มีทลาย นะ เราจะใส่ปุ๋ยยังไง ถ้าไม่มีลูกไม่มีทลายต้นโทรม ใส่ต้นโทรมเข้าไปด้วย ให้ใส่อย่างนี้ครับ 1โบรอนต้องใส่200กรัม 2ไนโตรเจนต้องใส่3กิโลกรัม 3แมกนีเซียมแคลเซียม ของเราใช้หยวนนะครับ2กิโลกรัม ตัว K 1กิโลกรัม กล้าใส่ไหม ถ้าต้นไม่สมบูรณ์นะครับพี่เหล็กนิดนึงให้ทางนู้นก็ได้ดูด้วย ถ้าไม่มีลูกต้นโทรมไม่มีทลายต้นไม่สมบูรณ์ต้นไม่สมบูรณ์แล้วกัน ให้ใส่อย่างนี้ครับ อันนี้ผมบอกลายการเดินให้เส้นทางของการเดิน ให้ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ โบรอน200กรัม ไม่ใช่200โลนะครับ200กรัม
ช่องโล5
ประ
ปีไม่เป็น
มาณกี่ช้อนครับ
ช่องโจ
ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะ
ช่องโจกำสัตว์ก็ได้
N
ประมาณนั้นเลย
ตัว 1230 3กิโลกรัม
กำ
แมกนีเซียมแคลเซียมหยวน2กิโลกรัม อันนี้ต่อปีนะครับอันนี้ต่อปีผมบอกให้อันนี้ต่อรอบ อันนี้ต่อรอบ ผมให้ด้วยนะอันนี้ต่อปี อันนี้ต่อปี หนักไหมไม่ได้หนักเพราะนี่ใส่ต่อปีอันนี้ใส่ต่อปีแต่อันเนี้ยใส่ต่อรอบ นี่ผมเข้าสูตรเร่งรัดเลยนะถ้าสมมุติว่า <coughs> ต้นโทรมไม่มีทลาย ไม่มีลูก ต้นไม่สมบูรณ์ ทลายมองในแปลงแล้วไม่ค่อยมีจาก100 ไร่ตัดอยู่ประมาณสัก40 ตันอยู่ๆเหลือประมาณสัก8 ตัน5 ตัน นี่ ใส่สูตรนี้เข้าไปเลย นะครับ วงเล็บนิดหนึ่ง ถ้าดินไม่สมบูรณ์อนุญาตให้ใส่ตัว OM 20% เข้าไปหน่อยถ้าเราไม่เดือดร้อนเรื่องการเงิน นะครับ ทีนี้ใส่แบบนี้แล้วนะครับ ใส่แบบนี้แล้วมันกลับมาช้ามากถามว่าเพราะอะไร เพราะบางที pH ของดินเนี่ย นะครับอันนี้ตัวแคลเซียมแมกนีเซียมตรงนี้ดินเป็นกรดบางที นะครับดินเป็นกรด อนุญาตให้ใส่ซ้ำแบบครั้งแบบนี้อีกหนึ่งรอบ ถ้าใส่ไปแล้วกลับมาช้ามากให้ใส่สูตรนี้ซ้ำอีกหนึ่งรอบแต่ตัดตัวโบรอนออกไป ตัดตัว แมกนีเซียมออกไป ให้ใส่ซ้ำแบบนี้อีกหนึ่งรอบ นะครับ หมายเหตุไว้เลยว่าถ้าใส่ไปแล้วยังกลับมาช้าหรือบางทีแปลงเนี้ยมันโทรมมาก เกิดจากการที่เอาแต่ผลผลิตอย่างเดียวทิ้งมาประมาณปี2ปีไม่เคยไปดูแลเลยไม่เคยเหลียวเลยหรือใส่ปุ๋ยแค่เพียงเล็กน้อยหรือเรียกว่าใส่เพื่อแก้บน ให้อนุญาตใส่แบบนี้อีกรอบหนึ่งได้ อันนี้จดแล้วนะ
รอบหนึ่งกี่วันได้
รอบหนึ่ง3 เดือน
3 เดือน
สำหรับปาล์มที่ให้ผลผลิตแล้วนะครับหรือถ้าใครไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินก็2 เดือนครึ่งก็ดี นะครับ อันนี้จดนะผมลบนิดหนึ่ง นะครับลบนิดหนึ่ง พี่ช่วยหน่อย แต่ทีนี้นะครับถ้าต้นสมบูรณ์ นะครับมีทลายอ่อน ใบเขียวเข้ม นะครับ สมบูรณ์ทลายอ่อนมีใบเขียวเข้มทลายเยอะ อันนี้แสดงว่า เรา กำลังจะได้ผลผลิต บางครั้งนักขาย เดินเข้าไปในแปลงไม่สามารถเลือก ในช่วงเวลาได้ไปเจอช่วงไหนให้จัดสูตรช่วงนั้น นะครับไปเจอช่วงไหนให้จัดสูตรช่วงนั้น แต่สามารถที่จะคุยเรื่องราวทั้งหมดได้แต่ให้จัดสูตรช่วงที่จังหวะไปเจอก็คือถ้ามาลักษณะแบบนี้ จะใส่อย่างไรครับ ทราบไหมครับ ใส่อย่างไรใครคิดว่าตัวเองจัดถูกจัดได้บ้าง
ศูนย์ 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 ศูนย์ศูนย์9 5
ต้องใส่ตัวหนึ่ง ตัวโบรอนใส่ไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะครับแคลเซียมแมกนีเซียมใส่ไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง ถามว่าทำไมไม่ใส่แคลเซียมแมกนีเซียม
สมบูรณ์แล้ว
เพราะเหตุผลตรงนี้ครับตัวแคลเซียมตัวแมกนีเซียม มันจะไม่ถูกกับตัว K
อืม
ถ้าใส่ตัวนี้เข้าไปมันจะบล็อกตัวนี้นะครับ ไม่ให้ทำงาน นี่คือเหตุผล ห้ามใส่ตัวแคลเซียม พร้อมกับตัว โปเตส
โอเค
เพราะตัวแคลเซียมสามารถบล็อกได้ ใส่ไปแล้วทำไมทลายไม่ดีใส่ไปแล้วทำไมไอทีไม่ตอบโจทย์ใส่ไปแล้วทำไมไม่เหมือนที่น้าสาวว่า พี่กุ้งว่าสทว่าท่านโกมลว่าท่านสสว่าเพราะคุณเอาตัวนี้ไปใส่ร่วมกับตัวนี้เพราะอยากขายให้ได้มาก อันนี้ไม่ได้ สหกรณ์ไม่รู้เคยทราบหรือเปล่าว่าถ้าเอาตัวนี้ไปใส่พร้อมกับตัว0060ก็ไม่ได้นะ เพราะตัวนี้มันจะบล็อกตัวนี้หมดเลยไม่ให้ทำงานและสหกรณ์ก็จะบอกว่าปุ๋ยสหกรณ์ปลอม จริงๆไม่ใช่ เพราะคุณกำลังใช้ผิดวิธีผิดวิธีการ
ไหนพี่
นะครับเอาเป็นว่า 1ถ้าต้นสมบูรณ์แล้วคุณต้องใส่ก็คือ0035
003
3กก คุณต้องใส่ตัว12 30หรือ22 03 1กก สงสัยไหมว่าทำไมผมจัดแบบนี้เมื่อกี้สงสัยไหมว่าทำไมผมจัดตัวนี้มากกว่าตัวนี้ ตอนที่ต้นโทรม ผมจัดตัวนี้มากกว่าตัวนี้เมื่อกี้ตอนนี้ต้นโทรมและผมใส่แคลเซียมแมกนีเซียมใส่โบรอนใส่อินทรีย์วัตถุและจุลินทรีย์ลงไปด้วยเพราะเราต้องการฟื้นต้น ต้องการสะสมอาหารใหม่ อาหารทั้งหมดในปาล์มน้ำมันจะถูกสะสมไว้ในใบแก่เท่านั้นยอดสังเคราะห์แสงไม่ได้ทางล่างที่เป็นใบแก่ใบแห้งใบเหี่ยวใบหยิกใบงอใบพับใบไม่พวกนี้เก็บอาหารไม่ได้ใบที่เก็บอาหารได้ก็คือสัดส่วนของต้นนะครับ กลุ่มนี้ไม่ได้กลุ่มนี้ไม่ได้กลุ่มนี้ไม่ได้ใช้ได้เฉพาะกลุ่มนี้กับกลุ่มนี้เท่านั้น นี่คือใบที่สามารถสังเคราะห์แสงได้ ใบที่เก็บอาหารได้ 18 ถึง 22 ทางใบต้องเขียวเข้มอยู่ตลอดเวลาถึงจะปรุงอาหารสร้างแป้งและน้ำตาลสร้างฮอร์โมนต่างๆได้สู่กระบวนการสร้างช่อดอก โดยมีอาหารทั้งหมดครบถ้วน เพราะฉะนั้นต้องทำใบตรงนี้ให้เขียวอยู่ตลอดเวลาอย่าไปหวังผลกับยอดและทางล่าง นะครับ เพราะฉะนั้นทุกๆ2 เดือน ปาล์มเนี่ยจะมี ยอดใหม่เกิดขึ้นตลอดเวลา นะครับทุกๆ2เดือนเนี่ยปาล์มจะมียอดใหม่เกิดขึ้น2ทาง ยอดใหม่เกิดขึ้นทุกๆ2ทางใน2ทางเนี่ยมันจะสร้างช่อดอกตัวเมียออกมาอยู่ในรังไข่ ถ้าใบตรงเนี้ยเขียวเข้มใหญ่หนาสะสมอาหารใบแก่เขียวเข้มใหญ่หนา ทลายนี้นะครับใช้การพัฒนาประมาณ15เดือนโดยประมาณ 12-18 เดือนโดยประมาณ ทลายนี้ตอนอยู่ในใบอยู่ใน ยอดอ่อนเนี่ย มันจะสแกนนะมันจะสแกนตรงนี้ ว่าตรงเนี้ยเป็นใบที่พร้อมที่จะผลักให้เขาไปเป็นทลายหรือเป็นช่อดอกตัวผู้ มันจะสแกนถ้าใบเขียวเข้มอาหารพอแป้งน้ำตาลพอมันก็จะเป็นทลายแต่ถ้าไม่พอมันก็จะเป็นดอกตัวผู้ นะครับเพราะฉะนั้นให้ทุกคนเข้าใจว่าการใส่ปุ๋ยแต่ละอย่างเนี่ยมันมีผลตั้งแต่ การสร้างทลายปาล์มจะมีทลายเกิดขึ้นทุกๆ2เดือน อยู่ใน ทาง ยอด และค่อยๆพัฒนาออกไปเรื่อยๆจนกลายมาเป็นทลายใหญ่ เก็บได้ก็คือใช้ระยะเวลาปีกว่า ถ้ามีใครมาบอกท่านว่า ใส่ปุ๋ยผมแล้วใส่ปุ๋ยหนูแล้วใส่ปุ๋ยตัวนี้แล้ว อีกประมาณ3เดือนทลายจะมาเต็ม นั่นท่านกำลังหลงกลเขาอยู่ เพราะเขามองที่ต้นที่ใบ แล้วเขาประเมินได้ว่าอีก3เดือนเนี่ยทลายจะมาเพราะตัวที่บอกก็คือทางใบเริ่มห้อย ถ้าทางใบเริ่มต่างแสดงว่ากระบวนการสร้างช่อดอกหรือรังไข่ในปาล์มเนี่ยเกิดขึ้นแล้ว นั่นคือผลพวงจากปุ๋ยฮอร์โมนที่เราสะสมไว้เมื่อก่อน ไม่ใช่ตอนนี้เดี๋ยวนี้หรือ3เดือนข้างหน้าเป็นไปไม่ได้ ต่อให้5เดือนก็ยังไม่ใช่ มันเป็นผลพวงของปุ๋ยที่สะสมมาก่อนหน้านี้แต่เขาฉวยจังหวะที่จะขายปุ๋ยท่านโดยท่านไปหลงประเด็นดีใจ ว่าอีก3เดือนโอ้ปุ๋ยนี้ใส่แล้ว3เดือนเนี่ยทลายมาเต็มเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่ต่อให้คุณเอาขี้วัวขี้ไก่ไปใส่มันก็ออกถ้ามันมาดีแล้ว นะครับมันก็มาแค่เพียงช่วยนิดหน่อยแต่ถ้าเราใส่ให้ครบอย่างนี้ตลอดเวลาปาล์มจะไม่โทรมและปาล์มจะออกอย่างต่อเนื่องปัจจัยที่เข้ามาช่วยอีกตัวหนึ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือแสงแดด น้ำ เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญ อาหารครบถ้วนถ้าแสงพอน้ำพอเนี่ยผมเชื่อว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ปาล์มจะออกผลผลิตดีทั้งปีโดยเฉพาะน้ำนะครับถ้าไม่ขาดน้ำเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งที่สร้างนะครับ อาหารนะครับให้กับปาล์มน้ำมันและช่วยในการละลาย ฮอร์โมนต่างๆปุ๋ยต่างๆด้วยนะครับ อันนี้ คร่าวๆถามว่าแล้ว ถ้าต้นสมบูรณ์ทลายสมบูรณ์ ต้องใส่สูตรนี้กี่ครั้งครับ ต้องใส่กี่ครั้งครับ ต้องใส่อย่างน้อยๆ 2-3 ครั้งติดต่อกัน แต่ถามว่าทำไม ผมเห็นไหมครับว่าผมใส่ตัว 0035 3 กิโลกรัม เห็นไหมครับผมใส่ 1230 1 กิโลกรัม จำผมไปเลยนะครับว่าปาล์ม ต้องการเอาแป้งและน้ำตาล ตัว 0035 เอาแป้งและน้ำตาลไปช่วยในเรื่องของการขยายนะครับลูกแต่ละเม็ด ในทลายเอาแป้งและน้ำตาลตัวแคลเซียมที่เราใส่ไว้ครั้งแรก และแมกนีเซียมช่วยขยายในเรื่องของเส้นใยกะลา นะครับให้เกิดโตแป้งและน้ำตาลไปช่วยผลักดันให้เกิดน้ำหนักนะครับเกิดน้ำมันเกิดเปอร์เซ็นต์แต่แคลเซียมแมกนีเซียมจะไปช่วยทำให้ทลายใหญ่ เพราะฉะนั้น ปาล์มและทุเรียน ถ้าไม่มีแคลเซียมแมกนีเซียมอย่าหวังว่าลูกจะโต เพราะลูกไม่ได้โตเพราะปุ๋ยตัวหลังนะตัวหลังช่วยแค่เพียงความหวานหอมมีเนื้อเยอะแต่มีเนื้อสวยแต่ขยายไม่ได้ ต้องอาศัยในเรื่องของตัวแคลเซียม นะครับเป็นตัวขยายร่างกายมนุษย์ทุกคนถ้าไม่มีแคลเซียมไม่มีโอกาสยืดได้ นะครับไม่มีโอกาสยืดได้มีแต่โปรตีนอย่างเดียวไปไม่เป็นนะครับเพราะฉะนั้นแคลเซียมสำคัญและแคลเซียมมาจากไหนตอนที่เราอยู่ในท้องก็มาจากน้ำนมแม่เพราะฉะนั้นเลยต้องมีวันแม่เพราะอะไรเพราะลูกเอาไปเยอะนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะครับ เราต้องใส่อย่างน้อยถ้ามันมีลูกมีทลายอ่อนแล้วมีทลายแก่แล้วมีการสร้างรังไข่แล้วเนี่ยต้องใส่สูตรเนี้ยอย่างน้อย 2-3 รอบ อยู่ที่ความสมบูรณ์และทลายที่มันเกิดขึ้น ผมส่งคลิปคลิปหนึ่งลงไปในไลน์กลุ่ม ที่มีทลายปาล์มเยอะๆเห็นไหมครับผมส่งไปในไลน์กลุ่มIAT ภาคใต้ กลุ่มพรีวิวเป็นหลักนะครับ ปาล์มนี่จะเกิดขึ้นทุกทางใบ นะครับ อันนั้นอยู่ที่ประมาณ 6-7 ตัน ต่อไร่ต่อปี เพราะฉะนั้นสูตรนี้คือสูตรที่เราต้องใส่และต้องใช้นะครับ